รอบรู้เรื่องราวสุขภาวะในห้องนอน แบบฟังง่ายได้ความรู้ กับรายการเรื่องบนเตียงกับนายหมอนข้าง
พี่ออน หน้านิ้วคิ้วขมวด เป็นอะไร เครียดอะไรเนี่ย
ก็เกลียดเรื่องลูกนี่แหละเธอ วันก่อนดูข่าว เห็นเด็กน้อยตายเพราะนอนผิดท่า เอาเราก็มีลูกน้อยด้วยอะกลัวมากเลย
ใช่ใช่พี่ออน ยิ่งมีลูกอ่อนยิ่งต้องระวัง โดยเฉพาะเวลานอนเนี่ยแหละ
เพราะพ่อแม่ก็หลับ ลูกก็หลับ ยิ่งอันตราย แล้วเธอมีความรู้เรื่องการจัดท่านอนและที่นอนสำหรับเด็กอ่อนไหมล่ะ
โถพี่ออน ผัวฉันยังไม่มีเลย ฉันจะมีความรู้เรื่องเด็กอ่อนยังไงเล่า
โธ่ <laughs> นึกว่ารู้ <laughs> ไม่เป็นไร งั้นต้องฟังรายการนี้เลย เรื่องบนเตียง ตอนการจัดที่นอนให้เด็กทารกยังไงให้ปลอดภัยเลย รับรองได้ความรู้ดีแน่นอน
โอเค งั้นไปฟังกันเลย
คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบนเตียงกับผมนายหมอนข้างนะครับ ก็มาพบกันนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มนะครับ ทาง PRD7 Podcast เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง PRD7 Podcast นะครับ เข้าไปใน YouTube ก็รับฟังรายการต่างๆ รวมแล้วประมาณ 11 รายการนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลากหลายรายการนะครับที่จะไปรีรันทางสถานีวิทยุในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะอย่างรายการเรื่องบนเตียงเนี้ยนะฮะก็จะไปออกทางสวทระยอง FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ EP 2 วันนี้อย่างที่ได้ยินนะครับน้องออนกับนางส้มเกริ่นไปเมื่อสักครู่แหละนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเด็กทารก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสัปดาห์นี้เดือนนี้เลยดีกว่านะก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งวันแม่12 สิงหาวันแม่นะครับก็เลยหยิบยกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับครอบครัวที่มีเด็กทารกมีเด็กอ่อน เกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสืบเนื่องมาจากประมาณ2 เดือนก่อนนะก็ผมเนี่ยได้รับทราบข่าวนะครับจากแฟนนะว่าที่ทำงานเนี่ยมีเด็กน้อยเนี่ยเสียชีวิต เนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ยเขาก็มีลูกน้อยนะครับหลับไปทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกพอตื่นขึ้นมาเอ๊ะหาลูกน้อยไม่เจอลูกนี่อายุ8 เดือนเท่านั้นเองกำลังน่ารักเลยนะฮะปรากฏว่าช่วงที่ทุกคนกำลังหลับเนี่ยลูกดิ้นและไปตกลงไปขอบเตียงที่ติดกับฝาบ้านนี่แหละนะแล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้นเสียชีวิตครับ เสียชีวิตเลยโอ้โหเด็กกำลังน่ารัก8 เดือน พ่อแม่นี่ช็อกเลยนะฮะ ตกเตียงแล้วไปติดอยู่ซอกเตียงเอาว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็หายใจไม่ออกตายครับโอ้โหเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะครับสัปดาห์นี้เดือนแห่งวันแม่ ด้วยนะก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้แหละนะครับเรื่องของความปลอดภัย ในครอบครัวเนี่ยที่มีสมาชิกใหม่มีเด็กทารกมีเด็กน้อย นะครับซึ่งการเตรียมห้องนอนนะการเตรียมที่นอนให้กับครอบครัวที่มีเด็กทารกนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ย ไม่ควรจะมองข้ามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับจากข้อมูลเลยนะครับเขาบอกว่าจากสถิติทั่วโลกเนี่ยพบว่าเด็กทารก ในช่วงอายุ6 เดือนแรกเนี่ยมีอัตราการตายนะฮะที่เกี่ยวข้องกับที่นอนเนี่ยนะครับสูงมาก ในอเมริกาเนี่ยนะครับมีเด็กทารกเสียชีวิต จากสาเหตุเกี่ยวกับการนอนเนี่ย ถึง 3,500 คนต่อปีฮะ โอ้โห ในแต่ละปีอเมริกานี่มีประชากรประมาณ300 ล้านคนเนี่ย ปีละประมาณ 3,500 คนที่เป็นเด็กทารกเสียชีวิต จากการนอน ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตกระทันหัน การเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ หรือว่าโดนรัดคอจากสิ่งของที่อยู่บนเตียงโอ้โหอันนี้ ก็น่าตกใจมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เชื่อว่าประเทศไทยของเราก็น่าจะ มีเด็กทารกที่เสียชีวิตจากการนอน เสียชีวิตจากสิ่งต่างๆที่อยู่บนเตียงเนี่ยไม่น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้ากับเจ้าตัวน้อยนี่แหละนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอ การจัดที่นอนการจัดห้องนอน สำหรับเด็กวัยทารกให้ปลอดภัยและไม่เสียชีวิตอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองนั้นไม่ควรจะมองข้ามนะครับอันดับแรกก่อนนะฮะเขาบอกว่าเรื่องของเด็กทารกในเวลานอนเนี่ยนะครับอยู่ในห้องนอนอยู่บนเตียงเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือท่านอน เด็กทารกในช่วงขวบปีแรกเนี่ยเมื่อถึงเวลานอนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าห้ามจัดท่านอนให้นอนคว่ำโดยเด็ดขาด ควรให้เด็กน้อยนี่นอนหงายเท่านั้น นะครับตามคอนเซปต์ back to sleep ที่แนะนำกันมานานก็ คือหงายหลังนอนแล้วก็หลับแบบว่างั้นเถอะคือนอนหงาย แต่ว่า คือผู้เฒ่าผู้แก่คนสมัยก่อนของไทยก็บอกถ้าเด็กนอนหงายมากไม่กลับไม่อะไรเนี่ยหัวจะแบน คือ ผู้เฒ่าผู้แก่คนไทยเนี่ยสมัยก่อนก็อยากจะให้เด็กเนี่ยหัวทุยสวย พอตัดผมสั้นแล้วหัวแบนแต่โอ้โหเนี่ยแสดงพ่อแม่เนี่ยไม่ดูเลยนะ ให้เด็กเนี่ยนอนหงายตลอดเลยไม่จับนอนคว่ำไม่จับตะแคงบ้างประมาณนี้ นะแต่ เวลาที่กลางคืนแล้วจะให้นอนหลับคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะหลับด้วยเนี่ยอันนี้ต้องนอนหงายเลยนะครับห้าม ให้นอนคว่ำเด็ดขาดนะครับเพราะว่าพอนอนคว่ำเนี่ยมันจะส่งผลกับเรื่องของระบบหายใจของเด็ก นะครับหน้าอกนอนคว่ำถูกกดทับหายใจไม่สะดวกเพราะฉะนั้นควรจัดท่านอนให้เป็นท่านอนหงาย เท่านั้นเลยนะครับ อันดับ2ก็คือที่นอนครับเขาบอกว่าต้องเป็นฟูกที่แข็งสักหน่อยไม่อ่อนยวบยาบ ผ้าปูฟูกก็ต้องเรียบตึงไม่หลุดง่าย จะได้ไม่มาคลุมหน้าน้องจนปิดจมูก อันนี้สำคัญ สำคัญมากนะ เพราะว่าสาเหตุของเด็กเสียชีวิตบนเตียงนอนเนี่ยก็มีไม่น้อยที่เป็นเด็กทารกก็คือดิ้นไปดิ้นมาปรากฏว่าผ้าห่มผ้าอะไรเนี่ย ปลอกหมอนเนี่ย มารัดคอ หายใจไม่ออกจนเสียชีวิตก็มีไม่น้อยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็อย่าลืมนะครับฟูกก็ต้องไม่อ่อนยวบเกินไปนะอ่อนยวบเด็กดิ้นไปดิ้นมา กลิ้งไปกลิ้งมาตกเตียงได้อีกนะแล้วก็ที่สำคัญย้ำว่าผ้าปูเนี่ยนะต้องเรียบตึงและไม่หลุดง่าย เพราะแน่นอนล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงจะเป็นเด็กทารก จะซนไม่ซนอะไรก็ไม่รู้แหละนะแต่เวลานอนเนี่ย คือเด็กแรกเกิดก็จะต้องดิ้นไปดิ้นมาเป็นธรรมดานะโอ้โหเด็กเนี่ยกว่าจะเลิกดิ้นเนี่ย ก็ต้อง 7-8 ขวบนะ แรกเกิดจนถึง 4-5 ขวบยังดิ้นอยู่เลยเนี่ยลูกผมก็อายุแค่11เองกว่าจะหยุดดิ้นเนี่ยคือเวลาพาไปเที่ยวไปนอนโรงแรมที่ไหนเนี่ยกลัวมากเลยกลัวเขาจะตกเตียงเคยตกมาแล้วด้วย ดิ้นไปดิ้นมานี่แหละเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะสำคัญนะ ท่านผู้ฟังครับสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กทารกเสียชีวิต บนเตียงก็คือนะครับ ผ้าปูผ้าห่มปลอกหมอนอาจจะมารัดคอจนเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นที่นอนฟูกแข็งสักนิดหนึ่งไม่อ่อนยวบผ้าปูก็ต้องเรียบตึงและไม่หลุดง่ายเพื่อความปลอดภัย
คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
ข้อต่อมาครับเขาบอกว่าที่นอนเด็กนั้นควรจะแยกต่างหากจากเตียงผู้ใหญ่ แต่ก็ควรจะอยู่ในห้องเดียวกัน อย่างน้อยฮะก็คือจนถึงประมาณ1ปีแล้วอาจจะค่อยพิจารณาแยกห้องนอนนะครับเด็กทารกเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับถ้าสามารถแยกที่นอนได้เนี่ยควรจะแยกต่างหากจากเตียงของผู้ใหญ่อันนี้สำคัญนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอีกข้อหนึ่งก็คือข้อแนะนำแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็อย่าปล่อยให้เด็กนอนหลับไปกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ มีอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานจากการต้องดูแลเด็กน้อย มาหลายคืนติดต่อกัน เด็กร้องทั้งคืนพ่อแม่ไม่ค่อยได้หลับได้นอนอันนี้เป็นเหมือนกันทุกคนแหละฮะเป็นเหมือนกันทุกคน เวลามีเด็กน้อยคุณพ่อคุณแม่อาจจะเพลียพอถึงจังหวะหลับอาจจะหลับสนิท จนไม่รู้สึกตัวและอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการที่ผู้ใหญ่หลับลึกและไปนอนทับเด็กจนเสียชีวิตและสาเหตุที่เด็กเสียชีวิตจากพ่อแม่มานอนทับเนี่ยก็เกิดขึ้นบ่อยๆอันนี้จากข้อมูลเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกล่ะ หลายปีก่อนเราคงเคยได้ยินข่าวนะ ศิลปิน วงหนึ่งดังมากนะไปดื่มสุรากลับมา เมาแล้วก็หลับบนเตียงกับลูกและสุดท้ายก็ไปนอนทับลูกนี่แหละจนเสียชีวิต นะตื่นขึ้นมาช็อกเลยคือเราก็เข้าใจแหละนะคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเป็นสาเหตุให้ลูกน้อยอายุไม่กี่เดือนเสียชีวิตเพราะว่าเมากลับมานอนแล้วก็ คือจังหวะเมาก็คงจะคิดว่าเด็กเป็นหมอนข้างอ่ะก็ไปกอดไปทับ แค่เอาเข่าหรือขาเนี่ยไปทับตรงหน้าอกเด็กก็เรียบร้อยแล้วฮะเด็กหายใจไม่ออกเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยมีเด็กทารกนะครับ จนถึงอายุ แรกเกิดจนถึง1ปีถ้าแยก ที่นอนแยกเตียงได้แยกแต่ควรจะแต่ก็ต้องอยู่ในห้องเดียวกันนะครับแล้วก็เวลาหลับเอาพูดง่ายๆว่า ให้เด็กหลับให้เรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่ถ้ายิ่งเหนื่อยมากนะฮะถ้ายิ่งเตียงแยกกันก็ดีแต่ถ้าเตียงนอนเตียงเดียวกันต้องยิ่งระมัดระวัง นะครับเพราะเวลาคนเพลียเนี่ยมันหลับลึก มันก็อาจจะดิ้นไปดิ้นมาไปทับเด็กน้อยทับลูกได้อันนี้ เป็นสาเหตุที่ทำให้ เด็กน้อยเด็กทารกเสียชีวิตมาไม่น้อยแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นย้ำ นะเด็กแรกเกิดจนถึง1ปีเนี่ย แยกที่นอนได้ก็ดีนะอยู่ในห้องเดียวกันนี่แหละนะเด็กก็แต่เด็กสมัยใหม่ก็ไม่ค่อยมีใคร แนะนำให้นอนเปลกันแล้วนะ <laughs> ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่นอนธรรมดานี่แหละอาจจะเป็นที่นอนแบบ เป็นลูกฟูก ไม่อ่อนยวบจนเกินไป ยางพาราอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะนอน เปลไกวเปลกันปรากฏว่าเวลาโตขึ้นมาหน่อย นะพอไม่มีเปลไม่หลับปะเตเพราะไกวเปลนี่ทำให้เด็กเวียนหัวว่างั้นเถอะเด็กหลับนะแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ผมดูครอบครัวไหนก็ไม่ค่อยมีเลยนะก็ให้เด็กนอนเตียงเนี่ยธรรมดานี่แหละนะจะเป็นเตียงจะเป็นที่นอนก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างที่บอกครับเด็กทารกจนถึง1ขวบแยกที่นอน กันสักเล็กน้อยจากผู้ปกครอง ป้องกันพ่อแม่เนี่ยหลับ และไปก่ายไปทับลูกจนเสียชีวิตไอ้เวลา ร่างกายปกติไม่เป็นไรหรอกแต่เกิดวันไหนเพลียมากหรือ ไปดื่มมาเงี้ยนะครับลูกน้อยของท่านนี่อันตรายนะครับข้อแนะนำที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าองค์ประกอบที่ควรเลือกในการจัดห้องนอนให้กับลูกน้อยเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือความปลอดภัยของเด็กต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเป็นเตียงสูงเนี่ยนะครับพื้นห้องก็ควรจะปูด้วยแผ่นที่สามารถ ซับแรงกระแทกหากเด็กหกล้มตกเตียงได้ว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยนะครับขอบตรงขอบเตียงเนี่ยก็ควรที่จะไม่มีเหลี่ยมถ้ามีเหลี่ยมก็อาจจะต้องหาอะไรมาบุซะหน่อยอันนี้สำคัญนะ ผมก็เคยฮะตอนสมัยลูกน้อยเนี่ย ไปเดิน เดินเดินกำลังเดินเดินต่อแต่ต่อแต่เนี่ย ล้ม นะฮะไปโขกเข้ากับขอบตู้เนี่ยโอ้โหเราก็นึกว่าหัวแตกแน่เลยตกใจมากเลยนะ หลังจากนั้นก็เลยนี่แหละครับเอาพวกฟองน้ำเนี่ยนะเอาสกอตเทปมาแปะไอ้ตรงที่มันเป็นขอบเหลี่ยมๆเนี่ย ไว้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าห้องนอนใครเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเตียงสูงเนี่ยอันนี้ก็ต้องซับแรงกระแทกหน่อยผมเคยพาลูกเนี่ยไปเที่ยวนะที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับแล้วก็โรงแรมมันเตียงสูงมากเลย หลับเราก็ไม่นึกว่าลูกจะแบบดิ้นไปดิ้นมานะตกเตียงครับโอ้โหผมนี่ช็อกมากเลยนะเผอิญจังหวะตกไปเนี่ย ต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลยนะฮะท่านผู้ฟังครับก็คือตอนจังหวะเขาตกเตียงไปเนี่ยหมอนเขาร่วงลงไปด้วย แล้วพอตกไปเนี่ยปรากฏว่าหมอนเนี่ย ก็ไป ลองศีรษะของลูกไม่ให้กระแทกกับพื้นจังหวะแบบเหลือเชื่อนะผมนึกว่าโอ้โหต้องหัวแตกต้องศีรษะแตกแน่เลยนะแล้วเราก็คงเคยเห็นไม่น้อย นะครับที่มีการนำเสนอภาพทางสื่อเนี่ยนะครับว่าเด็กบางคนเนี่ยนอนๆแล้วตกเตียง นะครับแล้วก็กลับขึ้นมานอนโดยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนมีเลือดออกทางจมูกสุดท้าย นะพออีกวันหนึ่งเด็กก็เสียชีวิตได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนห้องนอนมีเป็นเตียงหน่อยก็อาจจะต้องบุพื้นให้เป็นระมัดระวังซับแรงกระแทกนะครับ แต่ถ้าใครนอนแบบที่นอนเป็นลูกฟูกกับพื้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าในห้องเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ที่มีเป็นขอบเป็นเหลี่ยมเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะเอาอะไรมาบุป้องกันไว้ก็ดีกันไว้ดีกว่าแก้ละนะครับและสิ่งสำคัญนะครับเขาบอกว่าห้องนอนแน่นอนนะฮะอุณหภูมิและอากาศภายในห้องก็ต้องเหมาะสมอากาศถ่ายเทเพราะปัจจุบันก็ทั้งโลกเราก็ร้อนขึ้นทุกวันโอ้โหช่วงนี้เขาบอกหน้าฝน พอวันไหนฝนไม่ตกเนี่ยอากาศร้อนเหลือเกินฝุ่น PM 2.5 อีกนะฮะเพราะฉะนั้น บ้านใครที่ มีเครื่องปรับอากาศนี้ก็ดีหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องปรับอากาศหลายยี่ห้อมันก็มีที่ฟอกอากาศที่กรองอากาศด้วยนะระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิ ถึงจะติดแอร์นะก็อย่าลืมกลางวันก็เปิดกระจกเปิดประตูหน่อยให้อากาศถ่ายเทนะเพราะเด็กน้อยร่างกายเขาก็บอบบางนะครับอาจจะติดเชื้อโรคอาจจะป่วยได้นะฮะแล้วก็ห้องนอนก็ต้องสะอาดอยู่เสมออันนี้ก็แน่นอนแหละนะผู้ปกครองเนี่ยต้องหมั่นนะดูแลความสะอาดในห้องนอนโดยเฉพาะยิ่งสำหรับครอบครัวที่มีเด็กน้อยมีเด็กทารกนะครับ
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าวพอดแคสต์
11 รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง PRD7 Podcast เริ่ม 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง PRD7 Podcast
คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
คราวนี้ครับเมื่อเรานะครับดูแลความปลอดภัยในห้องนอนสำหรับครอบครัวที่มีเด็กน้อยมีเด็กทารกแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ มักจะวิตกกังวลมักจะเครียดกันก็คือเมื่อไหร่นะที่เราจะแยกห้องนอนให้กับลูกอันนี้สำคัญนะ ผมก็เป็นเหมือนกันว่าเอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่ลูกควรจะแยกห้องนอนล่ะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ละประเทศนี่ก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป เราคงเคยทราบแล้วครับว่าอย่างวัฒนธรรมตะวันตกหรืออย่างที่อเมริกาเนี่ยนะครับจากข้อมูลเนี่ยนะครับของอเมริกาเนี่ยเขาแนะนำนะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ควรจะคุณพ่อคุณแม่และลูกเนี่ยควรจะนอนห้องเดียวกันจนถึง นะครับเด็กเนี่ยอายุครบ1ปีหลังจากนั้นก็ค่อยควรพิจารณาแยกห้องนอน โอ้โหคือฝรั่งเนี่ยพูดง่ายๆพอเด็กครบ1ปีเนี่ยเขาจะมา ตกลงกันแล้วคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะเราจะแยกห้องนอนลูกเลยดีไหมหรือ อย่างที่บอกครับมันแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะประเทศไทยเนี่ยโอ้โหผมว่าน้อย ที่จะแยกห้องนอนพอลูกครบ1ปีอ่ะแยกเลย โอ้คือพ่อแม่คนไทยเนี่ยคงจะน้อยนะผมว่า ในเอเชียเนี่ยน้อย นะอย่างครอบครัวที่ผมรู้จักเนี่ยที่เป็นญาติกันเนี่ยจนตอนเนี้ย ลูกเขาเนี่ยลูกสาวนะ เรียนปี3มหาวิทยาลัย <laughs> ยังนอนพ่อแม่ลูกอยู่เลย ของผมลูกสาวนี่ก็ตอนนี้12ขวบแล้วก็ยังนอนอยู่ด้วยกัน3คนเนี่ยพ่อแม่ลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเอเชียอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยไหมฮะ เขาพิจารณาตั้งแต่พอลูกครบ1ปี เขาจะพิจารณาแล้วว่าจะแยกดีไหมโอ้โหอันนี้ไวมากนะ ไวมากไวมากถึงว่าเนี่ยฮะว่าเขาบอกสังคมอเมริกันเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยอายุ18เขาก็เริ่มที่จะแยกครอบครัวแบบ ไปเริ่มทดลองประสบการณ์ชีวิตหางานทำระหว่างเรียนกันเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่วัฒนธรรมแล้วแต่ประเทศนะไม่มีใครผิดใครถูกหรอก แต่ข้อมูลเนี้ยนะเป็นการทำวิจัยมาของอเมริกานะครับว่าของอเมริกาเนี่ยเขาก็แนะนำว่าพอลูกครบ1ขวบแล้วก็ดูความพร้อมพิจารณาว่าจะแยกห้องนอนดีไหมถ้าจะแยกเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ก็ต้องมีหลายๆอย่างนะที่เป็นเทคนิคในการแยกห้องนอนให้กับลูก นะอย่างแรกก็คือต้องเตรียมตัวให้เด็กรู้สึกสนุกตื่นเต้น กับห้องนอนส่วนตัวพูดถึงข้อดีเนี่ยเดี๋ยวนะ จะมีเตียงนอนสวยๆผ้าปูเตียงลายที่ชอบลายคิตตี้โดราเอมอน อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่เขาบอกว่า ห้องนอนของลูกน้อยเนี่ยนะครับ อนุบาลอะไรเงี้ยนะครับเน้นสีสันสวยงามแต่อย่าให้มีโทรทัศน์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะไม่งั้นโอ้โหอันตราย อันตรายผม เห็นเด็กหลายคนนะ ก็เสียเด็กเสียคนจากการพอแยกห้องนอนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นอนอีกห้องหลับไปแล้วปรากฏไม่รู้ว่าลูกยังไม่นอนเลยเล่นมือถือ ทั้งคืน เสียการเรียนเสียเด็กก็มีพูดตรงๆว่าบางคนก็แก่แดดก่อนวัยเพราะว่าไปเข้าโซเชียลมากมายอันนี้ก็มีไม่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกได้ นะฮะให้เขารู้สึกสนุกตื่นเต้นกับสีสันเตียงนอนผ้าปูอะไรต่างๆแต่อุปกรณ์ต่างๆอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ควรมี นะครับและที่สำคัญ ถ้าช่วงแรกเนี่ยเด็กอาจจะยังปรับตัวไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเข้าไปอยู่ด้วยก่อนนะครับไปอ่านนิทานไปพูดคุยรอจนกว่าเด็กจะหลับแล้วค่อยๆ เฟดตัวออกมานะฮะแล้วก็อย่างนี้แหละอยู่ให้ลูกหลับก่อนจนเริ่มชินคือเด็กเนี่ยพอแยกห้อง สภาพแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเดียวกันแต่สภาพแวดล้อมใหม่ห้องใหม่แล้วก็อาจจะรู้สึกตื่นกลัวแต่พออยู่สักพักสักพักเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยเพราะนี่เป็นพื้นที่ของเขา safe zone ของเขาเขาก็จะหลับง่ายขึ้นพอผ่านไปสักพักก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีพ่อแม่มานั่ง อยู่ในห้องเขาอาจจะหลับเองได้ส่วนเด็กถ้าเกิดหลับได้ยากจริงๆนะฮะเขาบอกว่าเทคนิคก็คือก็หาตุ๊กตาหาของชิ้นโปรดของเขาเนี่ยนะครับมาให้เด็กกอดไว้ตลอดเวลาเด็กก็จะคลายความกังวล แล้วก็ จะหลับได้เองนะนี่เป็นเทคนิคนะ เป็นข้อมูลของอเมริกาแต่สำหรับในเอเชียในประเทศไทยเนี่ยข้อแนะนำคือถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าพ่อแม่อยากจะแยกห้องนอนกับลูกจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าก็แยกก่อนเข้าสู่วัยเรียนก็น่าจะดีก็คือสักป.1 นี่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับโอ้แต่ของอเมริกาเนี่ยขวบหนึ่ง <laughs> ก็เริ่มพิจารณาแล้วโอ้ไวจริงๆนะก็อย่างที่บอกแหละครับ พ่อแม่มีลูกเนี่ย บางคนก็ จะแยกห้องนอนดีไหมจะแยกหรือยังแยกเมื่อไหร่ดี บางคนก็อาจจะไม่เคยคิดเรื่องนี้นะก็คือนอนห้องเดียวกันไปจนโตจนทำงานก็มีนะก็ไม่น้อยนะครับนี่ก็เป็น ข้อมูลดีๆที่นำมาเสนอกันในวันนี้ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการจัดที่นอนให้เด็ก วัย นะแรกเกิดอย่างปลอดภัยนะครับไม่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตในขณะหลับนี่แหละนะครับแล้วก็การเตรียมตัวสำหรับแยกห้องนอนให้กับลูกว่าเมื่อไหร่ดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถกลับมารับฟังรายการเรื่องบนเตียงได้นะฮะทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม ทาง PRD7 Podcast นะครับเป็น YouTube นะครับที่มีรายการต่างๆมากมายรายการดีๆมีให้ฟังทุกวันแค่ฟัง PRD7 Podcast นะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายทาง YouTube PRD7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast